โอ้สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee แอคอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราแต่งหน้ามาเรียบร้อยค่ะ เป็นเพลงงานปาก ทุกคนเห็นรูปบอกแล้ววันนี้จะมารีวิวแบรนด์ลิปสติกแบรนด์หนึ่งที่ดังมากๆใน TikTok ก็คือ Queez นั่นเองนะคะ ที่มีพรีเซนเตอร์คนสวยค่ะ ก็คือคุณแม่ดิวนั่นเองนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เราสอยมาสองสีด้วยกันค่ะ ก็คืออันนี้เลยค่ะชิงนี่เลยนะคะนี่มัน packaging เก่าเบอร์สิบ packaging ใหม่เบอร์สี่นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดู packaging ใหม่ก่อนก็แล้วกันนะ Queez ก็จะเป็นแบบนี้เนาะกล่องก็จะลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะสั้นลงนะคะ ส่วนตัวเนื้อตัวแท่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ที่เบอร์ศูนย์สี่ก็จะออกส้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ที่ก้นก็จะมีบอก เขาดังมากเพราะว่า influ ใน TikTok โอ้ย TikToker ทั้งอุ้ยอะไรก็ไม่รู้คือแบบ โอ้ยดังมากนะคะ แล้วก็นี่ applicator เขาแต่ปั๊มว่าเขาน่าจะแบบเขาเรียกว่าไงดี มีเงินถุงเงินถังอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าเขาจะน่าจะจ้างอะแต่ปั๊มว่า เพราะว่ามันเกือบทุกสีเลยอะคือเหมือนแบบคนที่รีวิวคือเขาได้ทุกสีปั๊มว่ามันน่าจะมีการเหมือนสปอนเซอร์เขาไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบทุกคนรีวิวคือแน่นอะไรเงี้ยเราก็ลองมาใช้ดูอะอันนี้เบอร์ศูนย์สี่นะคะ เนื้อจะค่อนข้างที่จะ pigment คือแน่นมาก สีชัดมาก อันนี้ matte เลย ฉะนั้นใครปากแห้งแนะนำเป็นต้อง lip oil ค่ะปั๊มใช้เป็นเคที่นะ อันนี้ lip oil นะคะ ลงไปก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ ปากคือไม่ไหวจริงๆปั๊มใช้วิธีนี้เลยค่ะ ลง lip oil ลงไปสักแบบ ไม่ต้องถึงนาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็ลงลิปต่อนะคะแต่สักพักหนึ่งแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวปั๊มให้ดู packaging เก่าเบอร์สิบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีความยาวกว่านะคะ อันนี้เบอร์สิบมันจะเป็นเหมือนแบบรองพื้นสีปาก ก็จะเป็นสีแบบใสฝอนูดแบบนี้เลย อ่ะ แตกต่างกันนิดนึง packaging ใหม่และเก่านะจ๊ะ อ่ะ เบอร์สิบ เบอร์สี่อ่ะ ลงรองพื้นปากดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เนี่ยพอลง lip oil นะคะ มันจะใช้ง่ายขึ้นค่ะ กบสีปากมิดเลยนะ กบพวกปากค้ำๆขอบๆของปาล์มไปได้เลย ถ้าแต่งหน้าคือเข้มกว่านี้สอยฝอได้เลยค่ะ เนี่ยพอลง lip oil แล้วมันลื่นมากทุกคนดูดิเธอคือเบอร์สิบมันฝ่อมากแล้วมันแบบกบสีปากแบบมิดมาก แต่เราต้องใช้ lip oil นะ หรือว่าลิปมันที่แบบมันชุ่มชื้นมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้โคตร matte เลยเนี่ยกำลังเริ่ม matte แล้วทุกคนนะคะ แต่สีมันชัดมากอ่ะเดี๋ยวมันจะลงเบอร์ศูนย์สี่เข้าไปที่ด้านในปากให้ดูแล้วค่อยลงเบอร์ศูนย์สี่แบบเดี่ยวๆนะคะ ใครจะใช้สีแดงก็ได้นะเห็นว่ามันน่ารักขึ้นอ่ะ แล้ววันนี้เมคอัพปาล์มแบบเบาๆสีแบบชมพูอมส้มๆหน่อยอะไรเงี้ยมันสวยมาก อ่ะเธอเดี๋ยวลบกัน เนี่ยลิป matte มันจะจะลบยากนิดนึงนะ คือตัวเนี้ย matte มากอะ วิธีคือปั๊มต้องใช้ lip oil บ่อยๆเลยอะคือ ลงอะต้องเป็นโบกเพราะว่าไม่งั้นมันจะมันจะแห้งกรัง ถ้าใครชอบลิป matte แล้วแบบติดทนเราแนะนำเป็นตัวนี้แหละเพราะว่ามันดีอ่ะลง lip oil อีกรอบนึงนะคะ lip oil เราชอบของเคที่เราตัวนี้มากแต่ว่าข้อเสียสำหรับตัวปาล์มคือ มันไม่ได้ชุ่มชื้นขนาดนั้นนะคือมันแบบว่า มันสู้เชอไม่ได้เชอชุ่มชื้นกว่าคือเชอแบบลงรอบเดียวแล้วก็อยู่กาลนานเธอเลยแต่ว่าตัวตัวนี้มันจะแบบต้องลงบ่อยๆนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรอ่ะมาเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ที่สวย เนี่ยพอ พอมี lip oil แล้วมันจะลื่น แต่ว่าบาเป็นคนที่ทาลิปไม่เก่งนะทุกคนทุกคนจะแบบทำไมมึงทาลิปอย่างนี้เธอฉันทาไม่เก่งอ่ะนะอย่าแบบอย่ามาบูลลี่กันก็แล้วกันนะเธอ โอเคเรียบร้อยทั้งสองสีนะคะ ก็เป็นสีที่สวยมากเธอทุกคนดูดิเห็นปะคือจับคู่กันแล้วสวยนะเอาจริงถ้าทาเดี่ยวๆแบบว่า สีมันดูแบบไอ้นี่ไปนิดนึงเดี๋ยวผสมก็แล้วกันนะก็จะได้เป็นนูดๆขึ้นมาเนาะผสมคือต้องบอกว่าใครที่ชอบความ matte ติดทนให้ใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าใครเป็นคนปากแห้งมากๆปากแบบมีร่องลึกอะไรเงี้ยต้องบอกว่ามันต้องมองข้ามอะเพราะว่ามันจะไม่สามารถต้องไปใช้พวกลิปแบบชุ่มชื้นมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันถูกมากถูกแบบถูกมากสำหรับตัวปาล์มแล้วก็ packaging ก็โอเคนะไม่ได้แบบว่าก้องแก้งหรือว่าอะไรก็ถือว่าโอเคมากๆราคาต่อแท่งก็น่าจะร้อยห้าสิบกว่าบาทบ้างปาล์มไม่แน่ใจเพราะว่าได้มาในราคาที่มันเซลล์ใน TikTok คือสองแท่งหกสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะคือเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะสำหรับตัวปาล์มที่ได้ลองใช้เป็นคนที่ปากแห้งแต่อยากลองใช้สิ่งที่คนปากแห้งอยากลองใช้คือต้องลง lip oil ลิปมันลิปทรีทเมนต์ลิปมาสก์อะไรให้หนักหนักแน่นๆเพราะตัวนี้ matte มากๆไม่เหมาะสำหรับคนปากแห้งร่องลึกอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะเลยนะคะ ถ้าอยากใช้ก็อย่างที่บอกมี way ให้แล้วว่าต้องไปในทิศทางไหนนะคะแต่ถ้าใครที่ปากแบบปกติมากหนูชอบลิป matte มากๆลิปตัวนี้ควรตำเพราะว่าสีสวยสีชัดติดทนนะคะแต่มันจะแอบมีความหนืดหนืดนิดนึงเวลาทำอย่างเงี้ยนะคะแต่เมื่อลง lip oil แล้วไม่เป็นนะถ้าลง lip oil แล้วไม่เป็นแต่ถ้าไม่ลงเลยอย่างเงี้ยมันจะมีความเวลาเม้มปากมันจะติดนิดนึงนะคะแล้วที่เขาเคลมว่าแบบโอ้ติดทนไม่ติดทิชชู่อะไรเงี้ยปามว่าคือมันต้องรอให้เซ็ตตัวแบบอุ้ยมันเซ็ตให้แห้งอ่ะซึ่งปามทำไม่ได้ปามไม่รอขนาดนั้นปามรู้สึกว่าฉันจะไปทำอย่างอื่นแล้วแต่มันรอเซ็ตอะไรขนาดนั้นฉันไม่ฉันไม่ว่างฉันต้องไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็คือดูบตบกคนอื่นก็ได้ดู TikToker คนอื่นว่าเออมันติดทนอะไรเงี้ยนะ เมื่อวานลองใช้ไปกินข้าวแต่ว่าใช้ฟอร์เต้ ฟอร์เต้นี่ก็ดีมากติดทนมากเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนึงนะคะ คือบัมรู้วิธีการใช้แล้ว คือตอนแรกแบบงงๆว่ามันติดทนยังไงวะ แต่เมื่อวานใช้ไปกินข้าวแล้วลงไอ้ตัวนี้เป็น tint อะนะคะรู้สึกแบบเฮ้ยติดทนมาก combination อันนี้แล้วติดทน คือกินข้าวจนหมด แล้วก็มาส่องกระจกมากะว่าจะมาเติมลิปเพราะว่าปกติเป็นคนแบบว่ากินข้าวเสร็จต้องเติมลิป แล้วก็แบบหันไปบอกพี่หมีหมี ลิปยังอยู่ที่ปากอยู่เลย พี่หมีก็เออใช่ทำไมลิปยังอยู่ที่ปากลิปติดทนจัง สามีฉันยังแบบเฮ้ยลิปติดทนจังคือสองตัวนี้คือดีมาก the best Forte และ Queez ผสมกันนะคะ โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยตามบัมในโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะรีวิวจ้าแบบบัมในทวิตเตอร์หรือ ไอ จี แอปบัมเองนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใจดีก็ donate ให้ปาล์มกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยเช่นกันจะกราบขอบพระคุณมาก ตรงนั้นเป็นรายได้ส่งตรงถึงปาล์มหรือว่าจะดูโฆษณาให้ปาล์มทุกชิ้นก็ได้เช่นกันเพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นรายได้เหมือนกันนะคะ ก็ดูสักหนึ่งสองสามชิ้นแบบไม่กด skip ปาล์มก็จะได้ตังค์แล้วทุกคนฝากด้วยนะคะดิฉันไม่ได้เตไม่ได้ตังค์จาก YouTube เยอะเลย เดือนหนึ่งบางเดือนก็ไม่ได้สองเดือนได้ทีสามเดือนได้ที แล้วก็ได้เป็นแค่หลักพันต้นๆ แต่ว่ายังไงก็ เอ็นดูบัมด้วยนะบัมอยู่ตรงนี้มาห้าหกปีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากจะทำต่อไปเพื่อทุกคนในการนำเสนอของถูกและดีนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย